สวัสดีครับ ที่ดำเนินสะดวกนะครับ นี่คลองแม่น้ำดำเนิน นี่ครับบรรยากาศ ดำเนินสะดวกครับ มาอากาศ เช้าๆเย็นๆวันนี้มันก็อากาศเย็นๆมืดๆครึมๆยังไงก็ไม่รู้ฝนฟ้าจะตกแล้วครับสวัสดีครับที่ดำเนิน นี่ครับอาจารย์เราก็ขึ้นไปแล้วนะครับ เลื้อยขึ้นไปแล้ว ของเขาดำเนินสะดวกครับ วันนี้เราก็มาดำเนินสะดวกกันอีกแล้ว จะได้มะพร้าว หลายลูกไปต้นนี้นะครับ ที่ดำเนินสะดวกอากาศเขาก็ดียามเช้าๆอากาศเย็นๆนี่ครับที่ดำเนินสะดวกนะครับ นี่ครับ คลองเคิงเขาก็โอ้โห ใหญ่โต ต้นไม้ทว่าแวดล้อมอากาศวันนี้อากาศครึ้มๆฝนฟ้าจะตกเอาไงก็ไม่รู้ นี่ครับโอ้โหต้นมะพร้าวก็สูงจริงๆ นี่ครับมีกล้วยด้วยโอ้โห อาจารย์เขาขึ้นไปแล้วนะครับ เขาลงมือตัดนะครับ ลงมาหนึ่งโลกครับ ยุงก็ เยอะเหลือเกิน โอ้โห นี่ครับ ยุง ท่านผู้ชม อากาศมันครึ้มๆยุงเยอะเหลือเกิน ลอยมาแล้ว หลายลูกครับต้นนี้ สวัสดีครับยามเช้าๆที่ดำเนินสะดวก นี่ครับ สวัสดีครับยามเช้าๆที่ดำเนินสะดวกครับ ลอยเข้าดงกล้วยไปเลยครับ ยุงเยอะครับที่ดำเนินโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม ยุงเยอะน่าดูเลยนี่ครับตัวยุง นี่ครับยุงกัด ตบมาได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ นี่ครับตัวยุง นี่ครับยุงโอ้โหนี่ครับยุงท่านผู้ชม โอ้โหยุงชุมมาก เป็นไงครับ จานยังไม่ลงเลยครับ เนินยุงชุมครับท่านผู้ชม โอ้โหกัดจะได้เลย ลอยมาแล้วครับ หนึ่งลูก แล้วก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจารย์ก็เลยลงมาเหมือนเดิม ปื๊ดนะครับ ค่อยๆถอยลงมานะครับ ถอยเร็วก็ไม่ได้ นี่ครับโอ้โหเอียงซ้ายด้วยครับ เป็นไงครับเอียงขวาด้วยเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยครับนี่ท่านผู้ชม สวัสดีครับที่ดำเนินสะดวกยามเช้าๆอากาศเย็นๆนี่นะครับแต่ยุงเยอะหน่อยครับโอ้โหได้ใจเลยครับสวัสดีครับ